หลังจากที่ผมได้ทำการซ่อมแซม ปลั๊ก มาลองไฟใช้กับโหลดนะครับ ก็มาต่อเข้ามานะครับสำหรับอนาถาโซลาร์เซลล์เข้ากับโหลดตัวเดียวอยู่เราจะไปดูว่ามันกินไฟกี่วัตต์นะครับสำหรับ ทีวี สี่สิบสาม นิ้วตัวนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเขาดึงไฟ ที่เท่าไหร่ของ เอ่อ อินเวอร์เตอร์ ผมไม่มี clamp meter ที่จะมาหนีบหนีบนะมีมีแต่ว่ายังหาไม่เจอ ไม่รู้ว่าทิ้งที่ไหนนะครับ clamp meter ผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะไปดูที่ อินเวอร์เตอร์ว่าเขาดึงไฟกันอยู่ที่ กี่วัตต์ สำหรับหลายๆท่าน เอฟ ซี ที่ติดต่อมาเป็นห่วงในเรื่อง การตั้งที่ต่ำเดี๋ยวผมจะทำการ ยกขึ้นนะครับตอนนี้โอ้โห ทีวี อ่าทีวี เขาเรียกว่าทีวีอะไรอ่ะ เจ็ดสิบสามวัตต์ นะครับ กำลังไฟที่แบตอยู่ที่ ความจุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เหรอ นะครับตอนนี้ เราก็จะมาดูที่ charger กันนะครับว่า โอ้โหช่วงเย็นนี่ขึ้นทะลุร้อยเลยนะเอ๊ะมันเป็นแผง mono half cell มันดึงแดดมาทำงานได้ ดีในช่วงแดดอ่อน แต่ถ้าแดดจ้าๆเจ๋ๆแก่ๆเนี่ย นะช่วงเที่ยงนี่ลงแค่เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ อันนี้ตั้งอะไรไว้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิไม่ใช่สี่สิบสองโวลต์ สี่สิบห้าโวลต์ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด โอ้โหไฟมาที่ร้อยสามเลยพี่น้อง แอมมาเท่าไหร่ตอนนี้ใช้โหลดอยู่นี่แอม เข้าไหม อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ เข้ามาที่ สองจุดหนึ่งสอง เมื่อกี้แอมไม่เข้าเลยเพราะว่าไม่มีการดึงไปใช้งานนะครับ ตอนนี้คือดึงไปที่ใช้งานที่โหลด ทีวีขนาด สี่สิบสาม นิ้ว นะครับเป็นทีวี แอล ซี ดี นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยว ก็ดึงเขาออกไปใช้บ้างนะแบตนะ ตอนนี้นะครับผม จบคลิปขอบคุณติดตามรับชมใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำเข้ามาเลย ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ติได้ตำหนิได้ให้แก้ไขเพราะว่านี่เป็นการชั่วคราวนะครับของอนาถาโซลาร์เซลล์ เอาเพื่อระบบทดลองใช้นะครับ คนที่มือใหม่หรือคนจะทำตามอย่าทำตามนะ นะอย่าทำตามของผมนี่ทำ โดยมีอาจารย์ผู้ควบคุมแต่ว่า ด้วยความมักง่ายของผมต้องทำการอย่างรวดเร็ว เพื่อเห็นผลไวในการใช้งานก็ชั่วคราวนะครับ ห่างจากบ้านห่างอยู่นะครับ มีการติดตั้งเบรกเกอร์หลายจังหวะหลายชั้นอยู่